วงการรถยุโรปใครมือหนักในตลาด E V มาดู สาม แบรนด์ที่ผมคิดว่าเขาเป็นคนถือหน้าไฟของตลาด E V กันครับ แบรนด์แรกเลยนะครับคือ Volkswagen ที่เป็นเบอร์หนึ่งแบบไม่ต้องสงสัยเลยครับ ตั้งแต่ไตรมาสแรกในปีนี้ ยอดขาย B E V กวาดไปแบบพุ่งกระฉูดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับ ถึงกับขึ้นเป็นผู้นำตลาดยุโรปไปเลยครับ ซึ่งเข้ามาพร้อมกับซีรีส์ I D ที่ออกแบบมาเพื่อ E V โดยเฉพาะเป็นแพลตฟอร์มยุคใหม่ที่เรียกว่า M E B ต่อมาคือ B M W ถึงแม้เจ้าตัวจะไม่ all in เหมือนค่ายอื่นๆ แต่กลยุทธ์แบบมั่นคงของเขาทำให้ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ทำให้ E V เข้าไปอยู่ในยอดขายสะสมถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ จึงตัดสินใจทุ่มเงินทุนเปิดโรงงาน E V โดยเฉพาะอย่างจริงจังเลยล่ะครับ อันที่ สาม คือ Renault พร้อมกับเพื่อนร่วมกลุ่ม Stellantis อย่าง Peugeot ในส่วนของ Renault เขาไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับ แต่จริงจังมากกับตลาด E V และเมื่อปีก่อนเขาเปิดตัว Scenic E-Tech รถไฟฟ้า S U V ที่คว้ารางวัล Car of the Year สองพันยี่สิบสี่ แถม Peugeot ยังตั้งเป้าเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ในยุโรปภายในปี สองพันสามสิบ สุดท้ายเป็น Tesla ถึงแม้ Tesla จะยังมีส่วนแบ่งการตลาดจากกลุ่มรถ E V อยู่ไม่น้อย แต่ยอดขายในยุโรปกลับลดลงชัดเจน จึงเปิดโอกาสให้ Volkswagen และ B M W ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำตลาดยุโรปเต็มตัว สรุปนะครับ Volkswagen บุกหนักจัดเต็ม E V เด่นชัด B M W เล่นแบบมั่นคง เรียบแต่แรง Renault Peugeot เน้นเข้าถึงง่าย ราคาไม่แรง อยากให้คลิปหน้าผมเอาแบรนด์ไหนมาเปรียบเทียบ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ